มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผัดเห็ดออรินจิกินกันค่ะ วันนี้เปิดไปดูนะในโซเชียลนะ บอกเลยมีแต่แกงเห็ดเต็มไปหมดค่ะ อยากจัดบ้างเลยค่ะ เมนูเห็ดเหมือนกันเลย แต่เป็นเห็ดตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ซื้อติดตู้เย็นไว้หลายวันแล้วค่ะ ไปดูในตู้เย็นก็กลัวมันจะเน่าเสียแล้ว ก็เลยเอามาผัดซะก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดแบบว่ามีอะไรก็คือใส่อันนั้นเลยค่ะ เปิดไปดูในตู้เย็นก็เห็นว่ามีพริกหวานเขียวแดงเหลืออยู่เลยค่ะ จัดการเอามาใส่เสียเลย เพิ่มสีสันพอดีเลย มันจะได้สวยพอดีเลยค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบกินพวกพริกหวานเขียวแดงพวกนี้เลยค่ะ เพราะด้วยความที่กลัวว่ามันจะเผ็ดก็เลยไม่กล้ากินค่ะ พอลองได้กินจริงๆ มันมีความเผ็ดนิดเดียว นอกนั้นก็จะเป็นความหวานๆ ค่ะ มันก็จะกรอบๆ หรอยหลาวค่ะ นี่ก็จะใส่สามอย่างนี้รวมกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งกระทะเจียวกระเทียมให้หอมค่ะ จากนั้นก็จะตามไปด้วยหมูสับค่ะ จริงเห็ดผัดน้ำมันหอยเฉยๆ ก็คืออร่อยแล้วค่ะ วันนี้อยากใส่หมูสับไปด้วยค่ะ ใส่หมูสับลงไปมันก็จะมีความน่ากินของมันไปอีกแบบค่ะ ใครไม่ชอบหมูสับก็สามารถใส่เป็นกุ้งสดก็ได้ด้วยนะคะ ผัดหมูเสร็จแล้วใส่ผักลงไปปรุงรสเลยค่ะเพื่อนๆ ปรุงรสก็ปรุงตามปกติที่บ้านเรามีเลยค่ะ ชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวานเลยนะคะเพื่อนๆ ของตำก็จะใส่เป็นน้ำมันหอยค่ะ รสดี น้ำตาลค่ะ รสชาตินี่คือชิมตามชอบเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันสักทีหนึ่งค่ะเพื่อนๆ จัดว่าเป็นเมนูผัดผักที่ง่ายๆ แล้วก็ดูน่ากินด้วยค่ะเพื่อนๆ